สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะผมจะพูดถึงวิธีการดัดข้อเท้านะฮะในคนที่มีปัญหาข้อเท้าติดข้อเท้าตึง ปวดข้อเท้าต่างๆนะครับผมหรือในคนที่เคยเป็นข้อเท้าแพลงข้อเท้าหักมาก่อนนะฮะใส่เฝือกแล้วก็ถอดเฝือกไปแล้วเนี่ยแล้วหลังจากถอดเฝือกไปเนี่ยรู้สึกว่าข้อเท้าของเขาเนี่ยมันติดมันตึงมันขัดไปหมดเลยนะฮะเมื่อเทียบกับข้างปกติฉะนั้นในคลิปนี้เหมาะกับคุณเลยนะครับผมและเพื่อเป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับผม วิธีที่หนึ่งครับท่าควงเท้านะครับผมวิธีนี้จะเป็นการดัดข้อเท้าแบบรวมๆนะครับผมถึงแม้จะไม่มีปัญหาข้อเท้าติดนะแต่ถ้าเกิดเรามีการปวดข้อเท้าตึงข้อเท้าจากการที่เราเดินเยอะเดินนานหรือยืนนานๆนะท่านี้ถือว่าทำได้เหมือนกันนะครับผมวิธีการก็คือ สมมติผมมีการปวดที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนะผมก็จะเอาเท้าซ้ายเนี่ยขึ้นมานั่งไขว่ห้างแบบนี้จากนั้นเราใช้มือขวาเอานิ้วขวาทั้งสี่นิ้วของเราตรงนี้นะฮะสอดไปตามง่ามนิ้วเท้าข้างซ้ายนะครับผมลักษณะนี้นะฮะลักษณะนี้แบบนี้เลยแล้วก็เอามือกำแบบหลวมๆพอประมาณนะไม่ต้องกำแน่นกำหลวมๆพอประมาณอ่าอย่างนี้นี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราแค่ออกแรงหมุน หมุนอย่างนี้ไปก่อนเป็นวงกลมนะฮะเป็นวงกลมหมุนไปทุกองศาเลยนะแล้วก็หมุนช้าๆช้าๆมากๆเลยนะฮะหมุนช้าๆถ้าเกิดตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันตึงมันขัดเป็นพิเศษนะสมมติผมมีการตึงขัดตรงช่วงตรงนี้นะฮะผมก็ได้เน้นตรงนี้ช้าหน่อยอ่าแล้วก็ออกแรงให้มากขึ้นออกแรงในดัดให้มากขึ้นให้รู้สึกว่ามันตึงขัดมากกว่าเดิมนะฮะ เนี่ยแล้วก็ผ่านไปแต่เราจะไม่ทำค้างนะฮะเราจะค่อยๆทำค่อยๆหมุนไปอย่างนี้จนครบสิบครั้งนะครับผมสมมติผมทำครบสิบครั้งแล้วปุ๊บแล้วก็ทวนเข็มทวน องศาเดิมจากที่ทำเมื่อกี้นะฮะก็วนกลับมาใหม่อย่างเงี้ยนับเป็นหนึ่ง วนกลับมาสอง ถ้าตรงไหนตึงในตรงนั้นให้มากขึ้นทำช้าๆแล้วก็ออกแรงดัดให้เยอะขึ้นนะครับผมเนี่ยลักษณะนี้ เนี่ยสี่ หมุนทุกองศา ห้าลักษณะนี้นะครับผมทำเงี้ยไปสิบครั้งกลับสิบครั้งนับเป็นหนึ่งเซตนะทำวันละ สามถึงสี่ เซตหรือจะทำมากกว่านั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมท่านนี้สามารถทำได้บ่อยที่ต้องการเลยก็ได้นะฮะ วิธีที่สองนะคือท่าวาดเท้า C นะครับผมวิธีนี้จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้านะไม่สามารถหมุนปลายเท้าเนี่ยเข้าด้านในอย่างเงี้ยได้สุดหรือรู้สึกว่าเวลาตัวเองเนี่ยหมุนหักข้อเท้าอย่างเงี้ยปลายเท้าอย่างเงี้ยแล้วนะรู้สึกว่าจะมีการตึงๆที่บริเวณช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถไม่สามารถไปได้สุดเมื่อเทียบกับข้างปกตินะฮะท่าเนี้ยถือว่าเหมาะเลยนะครับผมวิธีการก็คือให้เรานะฮะนั่งเก้าอี้หลังพิงกำแพงหรือนั่งเก้าอี้แบบมีพนักพิงให้แบบสบายหลังของเราลักษณะนี้นะฮะจากนั้นเรายกขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมกระดกปลายเท้าขึ้นนี่คือท่าเริ่มต้นนะฮะจากนั้นเราก็วาดเท้าเนี่ยเป็นรูปตัว C เนี่ยโดยการกระดกปลายเท้าแล้วก็หมุนปลายเท้าเนี่ยเข้าด้านใน ลงแล้วก็หักปลายเท้าลงอย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ขึ้นตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะ จากนั้นเราก็หมุนปลายเท้าเข้าด้านในใหม่ ลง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 จนหักสุดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นนับเป็นสองหมุนไปเท้าเข้าด้านในลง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 จนสุดแล้วก็ขึ้นสามหมุนไปเท้าเข้าด้านในถ้าเกิดตรงจุดไหนที่รู้สึกว่ามันตึงมันขัดเป็นพิเศษนะเราก็เน้นตรงนั้นนะออกแรงให้เยอะขึ้นนะออกแรงให้เยอะขึ้นแต่ไม่ค้างนะฮะเราแค่ออกแรงให้เยอะขึ้นแล้วก็ช้าๆหน่อยช้าๆช้าๆช้าๆตรงจุดที่ตึงนะพอเลยจุดที่ตึงปุ๊บก็ปัดกลับมาอย่างนี้สี่ หมุนไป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 สุดปุ๊บห้าแบบนี้นะครับผมสมมติทำครบสิบครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ทำ reverse ทำย้อนกลับจากเดิมกระดกปลายเท้าแล้วก็เอาปลายเท้าลงแล้วก็หมุนย้อนกลับไปแทนอย่างนี้ นับเป็นหนึ่งกดปลายเท้าลงแล้วก็หมุนขึ้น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 เจอจุดไหนที่ตึงเน้นตรงนั้นช้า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 แล้วก็หยุดสองกดปลายเท้าลงแล้วค่อยๆหมุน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  อย่างนี้นะครับผมกดปลายเท้าลง ค่อยๆหมุนหมุนช้าๆตรงไหนที่ตึงช้าเป็นพิเศษและออกแรงให้เยอะขึ้นมากเป็นพิเศษนะครับผมอย่างนี้ทำไปสิบครั้งกับสิบครั้งนับเป็นหนึ่งเซตนะครับผมทำวันละ สามถึงสี่ เซตหรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมและสำหรับคนที่กำลังกล้ามเนื้อต้นขาไม่ค่อยแข็งแรงนะเราอาจจะเอาเก้าอี้มารองที่ขาตรงเนี้ยมาวางแล้วก็ขาพาดไว้แล้วก็หมุนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราอยากให้เป็นการออกกำลังกายต้นขาหรือกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งไปในตัวเนี่ยเราก็ทำขาลอยอย่างเงี้ยไว้นะฮะแล้วก็หลังพิงอย่างนี้ไว้นะครับผมก็เป็นการฝึกบริหารต้นขาของเราเนี่ยให้แข็งแรงด้วยไปในตัวนะครับผม สำหรับวิธีที่สามนะคือท่าวาดเท้า A นะครับผมจะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้นะฮะแต่เพียงแต่ว่ารอบนี้จะเป็นปัญหากับคนที่ข้อเท้าเนี่ยเขามันติดเกือบทุกองศาเลยนะคือหมุนเข้าด้านในอย่างนี้ก็ติดหมุนออกด้านนอกอย่างนี้ก็ติดนะก็เราก็จะใช้วิธีการนี้แทนนะครับผมท่าเริ่มต้นก็คือให้เรานั่งเก้าอี้แบบมีพนักพิงลักษณะนี้เลยนั่งพิงกำแพงนะจากนั้นเรา อ่ะตั้งปลายเท้าอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมกระดกปลายเท้าขึ้นนี่คือท่าเริ่มต้นนะจากนั้นเราก็แค่ออกแรงเอาปลายเท้าของเราเนี่ยหมุนเข้าด้านในตรงๆอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะฮะนับเป็นหนึ่งเสร็จปุ๊บออกด้านนอกหมุนไปให้สุดด้านด้านนอกนะฮะสองแล้วก็กลับมาตั้งตรงใหม่อย่างนี้สามนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผมอย่างนี้ถือว่าเป็นรูปตัว A สังเกตไม่ได้มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะเนี่ยเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยแต่เวลาทำเนี่ยเราทำช้าๆนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยอ่ะกดปลายเท้าเข้าด้านในอย่างนี้หนึ่งไปสองกระดกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่สามนับเป็นหนึ่งกดไป อ่ะออกด้านนอกกลับมาตรงสองกดเข้าด้านในออกด้านนอกกลับมาตรงสามเข้าด้านใน ออกด้านนอกกลับมาตรงสี่เข้าด้านในนะออกด้านนอก กลับมาตรงห้าอย่างนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยสิบครั้งนะฮะพอครบสิบครั้งปุ๊บอย่าเพิ่งเอาขาลงนะฮะเราออกแรงเหมือนเดิม เอาปลายเท้าออกด้านนอกก่อนละ แล้วหมุนเข้าด้านใน แล้วก็กลับมาตรง หนึ่ง ออกด้านนอก หมุนเข้าด้านใน แล้วก็กลับมาตรง สอง ออกด้านนอก หมุนเข้าด้านใน แล้วกลับมาตรง สาม ออกด้านนอกนะ หมุนเข้าด้านใน แล้วกลับมาตรง สี่ ออกด้านนอก อย่างนี้ เข้าด้านใน แล้วกลับมาตรง ห้า อย่างนี้นะครับผม ทำอย่างเงี้ย ไป สิบ ครั้งกับ สิบ ครั้งนะ นับเป็น หนึ่ง เซต ทำวันละ สาม ถึง สี่ เซตนะครับผม โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าของเขาเนี่ยไม่สามารถหมุนออกด้านนอกได้เนี่ย ก็อาจจะเน้นท่านี้มากเป็นพิเศษนะครับผม